สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะ ตัวเลขของครูจันทรงวดที่ผ่านมาเข้ามาเป็น 36 63 นะคะ พี่น้องคะแล้วก็เลขคำนวณเลขยันต์สี่ทิศของปู่นะคะ เข้ามาเป็น 951 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่ยาเทวดา ตัวเลขครูจันทรครูจันทรแล้วสิมาบอกว่าจังใดพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะปู่
เออเดี๋ยวพ่อเด้อเบิ่งแล้วรวย50รวยใช่เนี่ยเบิ่งแล้วรวยมันล้านคนตลับ
ค่ะ ปู่คะ
โทรมาอีกแบบแปด มา
เบอร์บางหนึ่งหันละมั้งค่ะปู่ เบอร์ที่มาถามเบอร์ปู่หนึ่งหันค่ะ
ฟังก่อน
ค่ะ
ตอนเอาความฝันก็เป็นต้อง
จ้าครูจันทรเหรอลูกบางหนึ่งเนี่ยค่าขนาดปู่เนาะให้436นะคะปู่
เออแต่ว่าก็เราไหนไม่36ตัวเดียวเนี่ย36แต่ว่าปูว่าเป็นผู้หญิงผู้แล้วสี่ไงปูว่า หลักสี่หลักร้อย หลักร้อยปูกับเขาเนี่ย
ค่ะ
6 7 8 9ไหม6 7 8หรอก
อืม
อ่าน เรียกกันเรื่องจีทิศเนี่ยเขาสามตัวตรงๆเลย
แถวแรกมันบ่คะปู่
เขาไปเบิ้ง โอ้ยเขาตรงๆเลย
นั่นแล้วค่ะ
แถวยาว
เดี๋ยวเขาหน่อยเปิดอยู่เพราะว่าเขาหน่อย มื้อนั้นก็ได้บอกกับปู่อยู่อั่นยังนี้ที่นี่ มันออกตรงกันเถอะเด้อปู่ มันเป็นแถวเรียงขึ้นไปตรงกันเลยไหมคะเนาะปู่เนาะ
เออ ขัดตรงกันทุกที่ ตรงกันได้เรื่องจีทิศ
951เลยนะคะปู่
เออ951เลยเขาไปเบิ้งโอ้เรื่องจีทิศเขาคัก
ตรงเป๊ะเลยนะ
เออ
เอาครูจันทรแล้วให้อัน แค่3663ปู่เอาหลักร้อยมาใส่ซื่อๆบ่คะปู่
เออเอาลักร้อยอันเอาลักร้อยอัน446มาใส่ซื้อไหม
ค่ะ
หลอก446พูดแล้วลักร้อย446มาใส่ซื้อ
จ้า
ที่จริงเราบอกว่า36กับ74เนี่ยเรา47เนี่ยเราว่า
โอ้ค่ะปู่
เราว่าคำนั้นเราว่า พูดอย่างก็
ค่ะ
แต่ว่าเราว่าเราก็มั่นใจดิมั่นใจดิมั่นใจอยู่คือกัน
งวดนี้บ่คะปู่
นอนอยู่พี่ละมานอนอยู่พี่เนี่ยผมคืนนอนอยู่พี่แล้ว
โอ้ค่ะ
มีเด็กน้อย
ค่ะ
เด็กน้อยมานำกัน
จ้า
มาน้ำกันสามคนเลยครับ
ค่ะ
เด็กน้อยผู้หญิงเนี่ย
ค่ะปู่
คนเล่นผู้หญิงเอาหนิว่า เอาไว้น้ำหลวงปู่เนี่ยเด็กน้อยส้มว่าซั่นเลี้ยงเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
อีโศกอีโศกอีลาบอีลำจนอีลำด้วย
โอ้
อีโศกอีลาบอีลำด้วยว่าซั่นสามคนว่าซั่นเด็กน้อย
ค่ะ <laughs>
สิรวยกันสินะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเบิ่งด้วยถามเขาหรอก ว่าเลขตัวใดแล้วว่า ผมอยากขึ้นสามแล้วว่าสามคนแต่ละสามแล้วเล่นสามตัวหนึงมาแล้วสาม
ค่ะ
บาดนี้ก็เลย เล่าน้ำหาสามหาเนี่ย
อืมค่ะปู่
ลางนี่แหละ
จ้า
สามหา
ค่ะ
หาสามเหรอ
เอา53เนาะค่ะปู่
เออเพราะนั้นคำมันลดลงมันก็ลดลงมาหาสาม
ค่ะ
สามหาไปเลย
เอา 3553 นะคะปู่
<laughs> บาดนี้ผู้เดียวสามตัวเนี่ยเดียวสามตัวผู้เยกูจะต้นหัวเฮ้อเลยวะ
หืม ค่ะ
เดียวสามตัวก็คือ511
511ค่ะ
เออนี่ละ511เลยละ
ค่ะ511แล้วก็53บ่ค่ะปู่
เออนี่ละแล้วเราบอกซ้ำนี่ละ
ค่ะ
คือว่าบ่พลาดอ่ะตั้งเมื่อคืนนี่มันใจเรามันเสียงมันชัดเจนไหม
ค่ะ
เอาหมาหน่อยมาปล่อยนี่ <laughs> กำลังหยอกกันนี่นี่
อืม <chuckles>
หยอกกันแล้ว โอ้ยบักหกเล็บด้วยบักหกเล็บด้วยนี่ เนี่ยบักหกเล็บบักโซก กับยิง
ค่ะ
ข้อบาดข้อยังนอนเจาะพยาขึ้นมาซื้อมาใส่มันโอ้ย ยังมาหน่อยหน่อย
<laughs> โอ้ยเนาะปู่คนก็เอามาปล่อยวัดปล่อยว่า
มันมาปล่อย เนี่ย มาปล่อยครับ แล้วก็เลยเกี่ยวดีละ
ค่ะปู่
ตัวนี้ เกี่ยว511
ค่ะ
เพราะว่าเด็กน้อยมัน มาสามคนเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าสามคนแต่ว่าเกี่ยวสามหาหรือหาสามล่างนี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าตัวทั้งๆนี่เกี่ยวมันสิเป่านะ เพราะว่าเด็กน้อยคนนึง
ค่ะ
พอแต่สิผมอยากขึ้นเด็กน้อยคนนึงมันมามีมันเหลือสองคนนึงไง
อืมค่ะปู่
เดี๋ยวแต่ อีโซกับอีลาบเลย อีลำด้วยไหมเลย
ป้าซื้อคือมาซื้อมวนซื้อดีเนาะค่ะปู่เนาะ
แต่ว่ากูจะต้องเราตั้งให้คือมวล หลวงปู่เลี้ยงเอานี่นี่ละเลี้ยงรถเลี้ยงเอาโซ่เอาลาบไว้นี่ละว่าท่าน
อืมค่ะ
ว่าตีหานิ่งๆบ่นะว่า ไปเลยเหรอ
<laughs> ถึงใจเพิ่นหลาย
คักไปเด้อว่างวดนี้ละ511แล้ว
ค่ะปู่
แต่ว่างวดนี้หลักร้อย มันออก1เนาะ1 2 3 4มี4ตัว
สอง
หลักร้อย
หนึ่งสองสามสี่บ่ค่ะปู่
เออ หลักร้อย
ค่ะ
ว่าอันนี้6ได้ตั้ง6แล้วก็6แล้วก็7มาล่ะ
ค่ะ
8 9นี่เนี่ย9มันก็มา 9
อ่า ค่ะ
หลักร้อยผู้ที่ตั้งที่นะหลักร้อยผู้
นับไปสี่ นับไปสามเนาะค่ะปู่ร่วมกับตัวอันเก้าพร้อมบ่ค่ะเป็นสี่บ่ค่ะปู่
ต้องตัวเก่านำ
อืมจ้ะปู่
ถ้าเทียมมันก็ตัวเก่ามันก็มาเทีย ส่วนมากมันสิไปตัวใหม่พุ่นละตัวที่นับที่3พุ่นละนับตัว
อืมจ้ะปู่
นี่อันนี้ถ้าเฮาหลักร้อยใส่ก็ เอาตัวนี้ก็ได้คือกัน311ไปจังซี่แล้ว
ค่ะ
311 411ไปจังซี่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าขานี้ขา11เนี่ยมันจะใส่ที่ ไปกูจะทอดน้ำหานะผู้ใส่
ค่ะ อ๋อหนึ่งหนึ่งนี่ตีเป็นเด็กน้อยบ่ค่ะปู่
เออเป็นเรื่องน้อยหนึ่ง
อ๋อค่ะปู่
อันนี้ฝันต่อหมดเนี่ย
จ้า
แต่สิบ่ฝันหรอรอดรอดจะไม่กลับมาอยู่ป่าซ่านี่เราได้อยู่พี่ละ
อืมเพราะว่า
แต่ว่าสันเขาเดียวไปสันเขาอยู่บนก็กินแล้วคนไรก็กลับมาอยู่
โอ้ รับกฐินแล้วจังค่อยสิมาพี่บ่ค่ะปู่
เออ
ค่ะ
มา
ค่ะ
เออมา ไปเกี่ยหมา
จ้า
แต่ว่าสิเฮ็ดยานำมันละท่านแต่ว่าท่านสับอยู่
ค่ะ
เพราะว่าอยากจะเลี้ยงอาหารหมาอยู่นี่
ค่ะ
เฮ็ดอ่ะ หมอก็ฟดปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นี่เบิ่งหมอเบิ่งหยังนี่
ขาเป็นจังไดคะปู่มันขัดบ่คะเวลาย่าง
เออเวลายางขัดขัดจังหน่อยอยู่
อืม โอ้ยกระโดดลงมาจั่งซั้นมันก็สิเป็นสยามแล้วเนาะปู่
อันนี้มันดังพวดพุ่นเนี่ย
ค่ะ ไข้ตัวมันย่างได้นั่น
มันดังพวด
หมู่เขาน้อยเป็นนี่ขาแพงนี่ย่างบ่ได้เด้ปู่จนได้ไปผ่าไหมค่ะ
เออพุ่น อันนี้บ่เป็นหยังหรอกมันเศร้าแล้ว
โอ้ย
อาดีตั้ง ไปว่าหันต้ม ว่าหันต้มก็ จุดอันได้เนี่ยซับ บาดนี้ช่วงนี้บ่ได้ซับ
ค่ะ
มันสิส่งเจ้าว่าหัน นี่ก็ เนี่ยก็มีฝันนี่ละเอาฝันไปก่อนเดี๋ยว
จ้า
ยันสี่ทิศยันสี่ทิศนี่เขาสามตัวเด้อ51951แถวกลางเลย
ค่ะเลี่ยงขึ้นไปแล้วนะคะปู่951เลี่ยงขึ้นไปเลย
แต่เบิ่งเจ้าของเพิ่นมานี่เพิ่นมาหานี่เพิ่นสิว่าเห็นบ่เลขผมเขาเด้อเพิ่นสิว่า
ค่ะ
สามตัวเลย
จ้า
คันเฮ็ดเอาคั่วเอาแล้วมันก็ได้อีหลีแหละ
ค่ะปู่
เออ
มีเทียนี่เนาะที่มันออกตรงขึ้นไปทุกเทียมันสิเฉียงๆเนาะค่ะปู่
อ้าวครับ มันเฉียงก็มีมันตรงก็มีจังซี่ล่ะ
อืมค่ะปู่
ว่านี่ท่านสิเฮ็ดอยู่
ค่ะ อืม
นั่นล่ะก็มี นี่ล่ะ
จ้า
ควบคุมมารถหาหนึ่งหนึ่งปูมาหาหนึ่งหนึ่งแหละ
ค่ะปู่
มันออกหาหนึ่งแล้วห่อหนึ่งมาใส่อีกนะ
ค่ะปู่
ตัวดับมันดี ดับนี่ก็ นี่ดับปูเฮ็ดดับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าดับศูนย์นะ
ดับศูนย์บนหลักหน่วยบ่ค่ะปู่ ค่ะ
ว่าหันนี้ นับหกแล้วก็เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าดับห้าหาหลักหน่วยแต่มันมาหลักสิบเห็นบ่
อ๋อค่ะปู่ จ้า
นั่นแหละมาหลักสิบแต่ว่ามันบ่เป็นหลักหน่วยแต่ว่า
ค่ะ
ออกขาออกได้หมดได้
ค่ะ
นี่
โอ้
บ่มีดับแล้ว
แต่ว่าคักอยู่ดีเนาะค่ะปู่ระบุว่าดับงวดวันหนึ่งปู่ระบุดับหาหลักหน่วยแต่ว่ามันเกินไปอยู่หลักสิบนี่ก็แสดงว่ามันก็คักอยู่ละสำหรับเลขดับของปู่เนาะค่ะปู่เนาะ
ดับศูนย์ว่านี่ดับมันแล้วว่าบัดนี้เอาเลยเตรียมที่เลยมันหาหนึ่งหนึ่งนี่แอบเลยอยู่นี่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ในเก้าตัวนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่
ค่ะ
มาแค่ได้ เลขดังหลายแล้วนะจัดน็อตตีโอ้ยระเบิดเดือดเทิงเลยหมด
<laughs>
ต้มพระเจ้าทั่วมาหลายชาวบ้านปูกับบอกหาสามห้าห้าสามเจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วเลยกันไป ยังก็จะต้นก็จะซื้อคนละ10 บาท20 บาทเสี้ยวซะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องถึง10 บาท <laughs> ดีใจมากครับ
โอ้แต่ว่าครูจันทรนี่เล่าคักอีหลีเนี่ยนะปู่เล่าคักทุกงวดเลยนะ
งวดกันเราเกี่ยวจะว่างวดนี่มันเราก็เปลี่ยนปัญหาว่าเด็กน้อย
ค่ะ
สามคนน่ะ ว่าไม่ให้เลี้ยงนี่
ค่ะ
โอ้บ้านใหญ่เนี่ยสำคัญได้นี่เนี่ยขั้นโตเลยตัวเล็กไปนี่เนี่ย
โอ้เด็กน้อยๆนึงตัวน่ะค่ะปู่
เด็กน้อยผู้ได้เกี่ยวหาเรื่อง
จ้า อืม จ้าปู่
46511นะ
จ้าปู่
ลงมือใกล้จบไป
พอดีแหละค่ะปู่10 12 นาทีค่ะปู่
บอน FC เด้อ ที่เด้อที่ผู้ สุขหมันก็ ถือดีถ้าสาวล่างก็โทรมาอยู่ถืออยู่บ่ถือหลาย
เออก็ไข่อยู่นะคะปู่
เขาถือตัวกลับ ตัวตรงของปู่336เนี่ยเอาหลายนะครับ
จ้า ค่ะ
ว่า เขามั่นใจเสียผู้ตะก้อนเขาเลยถือเขาโทรมาอยู่
ค่ะ
ผู้ละหมื่นผู้ละหมื่นผู้ละคนนี้แหละ
ค่ะ
เจ้งไม่ตัวมากผู้ละแสนอยู่เรียกเพิ่น
อืมโอ้ เชียงใหม่นี่ไข่ทุกงวดนะคะปู่เนาะ ได้ทุกงวดไหมเชียงใหม่
ถือยก เชียงใหม่เขาไข่อยู่นะคือ
ค่ะ
เขา โชว์มาเอายาเที่ยวซะทั้งเชียงใหม่เชียงราย โอ้ยหลายอย่างเนี่ยทุกทั่วประเทศแล้ว
ค่ะปู่
ผู้เรียนเนี่ยตามว่าเถอะปวดบักคักไว้เนี่ยเลยค่อยเดียวหายไปแล้วมันกำลังเจ็บผู้เดียวเรื่องเจ็บขาอยู่ก็เลยแต่อยู่นี่ก็แค่นี้แหละนะขามันเศร้าบวมเนี่ยเลยไหม
จ้า คนก็บ่อยู่บ่เซาอีกต่างหากเนาะปู่เนาะ
แล้วแต่มีความ เด้อ
จ้าปู่
FC พวกทุกคนจะเล่นนี่ส่งมันไปหาลอตเตอรี่เพิ่งมาท้ามัน อีตัวกวางตัวนึงเด้อผู้ที่ให้เด้อ
ตัวใดคะ
สูตรเก่าไปเฮ็ดใหม่ปูแหม
โอ้โอ้ลืมแล้วนี่นั่นค่ะปู่
เอาเขียนไว้เลย5995
สูตรใหม่สูตรเก่ามาเฮ็ดใหม่5995นะคะปู่
นั่นล่ะเน้น59นั่นละ
จ้าจ้า จ้า
ตัวเน้นตัววงกลม
จ้า ค่ะ
วงกลม59
ค่ะ
พอได้สิซื้อตัวรองมันหา95ไหม95
จ้า
95ตัว59นี่ตัวรองมันละ
59นี่
ครับ
59ตัวรองบ่ค่ะปู่
59ตัวรองมัน
โอ้95นี่ตัวเด่นเนาะค่ะปู่
ละ
อ่า
มีความสุขความเจริญเนอะ ไปตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะ
อ่า
จะ ก็มา เรื่อยๆ
จ้าปู่
แต่แล้วว่าทุกคนดีคือว่ามั่นใจได้ว่าหันโลกบนว่ามาหลายเดียวว่าโอ้ยแรกๆนี่เข้าขนาดได้หลวงปู่มันฝันเหมือนผู้ใต้ ถามนี่อยู่ตัวป่าผู้ละเอียดเปียกเลย พอยังรู้จะตอนนั้นก็เป็นหกเลยแหละแต่ว่า เรียกตัวไม่เสีย
ค่ะ
เราทุกคนจะได้แอดมินก็เดินทางปลอดภัย
ค่ะปู่ ค่ะครับขอบคุณปู่ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะ ตัวเลขของครูจันทรนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขของครูจันทรนะคะ 511 53 แล้วก็ 35 311 411 ปู่เล่ามัก 511 นะคะ วงกลมให้เลยนะคะ สำหรับตัวเลข 511 นะคะ บัดนี้นะคะหลักร้อยของปู่ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่หลักร้อยของปู่เข้า 9 นะคะ งวดนี้หลักร้อยของปู่มี 4 ตัว มี 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ตัวเลขสูตรเก่ามาคำนวณใหม่ของปู่ได้ 5995 เน้น 59 ตัวรองคือ 95 นะคะ ดับ 0 หลักหน่วยบนเด้อพี่น้องเด้อ ดับ 0 หลักหน่วยบนนะคะ แต่ว่าหลัก 10 หลักร้อยนี่มาได้นะคะสำหรับบน แต่ว่าหลักหน่วยนี่บ่มาเด็ดขาดนะคะ พี่น้อง ดับหลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนดับ 0 นะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย ปู่ลาวให้ดับ 5 หลักหน่วยบน 5 ก็บ่มี ก็บ่มาหลักหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ 5 บ่มาหลักหน่วย 5 มาเป็นหลัก 10 นะคะ หลักอื่นได้นะคะ หลัก 10 หลักร้อยได้ ว่าแต่บ่แม่นหลักหน่วยพี่น้อง สำหรับชุดบนเนาะค่ะ ที่ปู่ลาวว่าดับเนี่ย คือดับเฉพาะหน่วยบนนะคะ พี่น้องคะ 10 กับร้อยนี่มีสิทธิ์มาได้นะคะ พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ